สวัสดีจ้า มื้อนี้ชวนมาแซ่บๆ นำกันจ้า ตำบักหุ่ง ทอดไก่ ทอดหมูสามชั้น ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มื้อนี้มากับลูกสาว ลูกสาวน้อย นอนสะกะตื่น กินนมสะกะแล้ว มื้อนี้พ่อเพิ่นบ่อยู่ ก็เลยได้อุ้ม กินนมสะกะแล้วเลยยังบ่ยันอัน อยากเอานอนหั้นนะ มาซิมบัดนี้ ซิมตำบักหุ่ง โอ้ย เอื้อมอากๆ <laughs> สามชั้นทอดน้ำปลา อีหล่ากินอิ่มแล้วอีหล่าค่ะ โอ้ย ข้าวกะเหนียว เหนียวสมซื่อ เหนียวคัก แน่บ่อีหล่า แน่เบิ่งกล้องบ่ <laughs> กินข้าวนำกัน มากินข้าวเด้อ <laughs> เซลินมาชวนกินข้าว น้ำมาแตก <laughs> กินข้าวมื้อเดียวเนาะ บ่แซ่บก็ต้องกินนะ หมดละ เรากินอิ่มแล้ว เราจะกินตำบักหุ่งบ่ ใหญ่ซะก่อนเด้อจั่งกิน แม่หิวข้าว แม่ก็หิว ไปดิดเอาบ่ เนาะ เนาะ เห็นอยู่บ่จ๊ะ ตำบักหุ่ง เผ็ดแท้เด้นี่ ตำใส่มาเผ็ดแฮง ข้าวเหนียว เอ๊ะ หยัง นั่นน่ะเบิ่งไฟบ่ เริ่มน้ำลายแล้วบัดนี้ หล่า หล่าเริ่มน้ำลายแล้ว มา <laughs> สลิม ต้องซ้ายอันขวาอยู่ ลูกชายตำหุ่ง น่าจะกินข้าวเอื้อมแบบ กินอิ่ม กินนมใส่ก็อิ่ม เอ้า เล็กน้อยแล้วก็ไม่ต้องกินมืออีแม่ละบัดนี้ ก้มเลียมือละบัดนี้ สงสัยอยากนอนแล้ว เอ้า นอนแบบนี้ เอาซั่นก็ส่ำนี้เลยเด้อจ้า เดี๋ยวเอาลูกสาวไปนอนก่อน เบิ่งทรงเพิ่นอยากนอนแล้ว แม่ก็กินข้าวขาดคำเนาะ อีหล่า เอาอีหล่าไปนอนก่อน อ่ะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย ไปกันเด้อจ้า